เรามาฝึกแกนกลางครับกันที่สวนสาธารณะครับบึงหนองบอนเขตประเวศนะครับ ก็คลิปนี้น่าจะประมาณ 3-4 ปีนะ4 ปีนะ น่าจะจำไม่ผิดนะตอนนั้นผมไม่มีเงินซื้อบาร์เอาพูดตรงๆเลยตอนนั้นนะไม่อยากออกกำลังกายแต่ตังค์ไม่มีครับซื้อบาร์ครับทั้งที่บาร์แค่ 1,500 เองไม่มีปัญญาซื้อแต่พอทีหลังก็ซื้อเสร็จแล้วก็ออกมาที่ห้องคือเหตุที่ผมว่าผมต้องซื้อบาร์เพราะว่า ก็คือที่ห้องอ่ะไอ้ก็คือฝนตกครับแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะ เรามาก็คืออยากจะจริงจังกับกลับมาจริงจังกับการออกกำลังกายแต่เมื่อฝนตกมันออกไม่ได้ก็เลยตัดสินใจก็คือซื้อบาร์คู่ไว้ที่ห้องครับ ซื้อบาร์เดี่ยวไว้ที่ห้องครับก็เลยมาฝึกที่ห้องจริงอย่างตอนนั้นเริ่มใหม่ๆผมก็มาฝึกที่สวนนะครับ ก็เลยไอตอนนี้ก็คือฝึกดึงข้อ dip อะไรเป็นเรียบร้อยแล้วก็ลงมาฝึกไอ challenge ก็คือท่า L-sit hold ครับเนี่ยครับ ผมก็ จะฝึกแบบนี้ครับจนหมดแรงแล้ว น่าจะพักประมาณสัก30 วิถ้าผมจำไม่ผิดนะตอนนั้นนะ30 วิแล้วก็ใส่ แล้วก็พักแล้วก็ใส่แล้วก็พักแล้วก็ใส่แบบนี้แหละ ถ้าจำไม่ผิดอ่ะเนี่ยครับ ก็คือบึงหนองบอนเขตประเวศอ่ะ คือผมว่าบรรยากาศมันน่ามาเที่ยวนะระหว่างสวนหลวงร.9กับบึงหนองบอนก็คือข้างหลังบึงเขาอยู่เอาง่ายๆเขตรั้วติดกันเลยนะครับบึงหนองบอนกับเขตประเวศครับ แต่ที่นี่ก็ ผมชอบบึงหนองบอนมากกว่าเพราะว่ามันดูเป็นธรรมชาติจริงๆครับ มันไม่เหมือนสวนหลวงร.9นะครับสวนหลวงร.9คือเขาเอาต้นไม้มาปลูกมาจัดเป็นสีเป็นสีก็คือมันก็เรารู้ว่าคนมันปลูกอ่ะ เรารู้ว่าคนมันปลูกแน่นอนนะครับต้นไม้เป็นสีแดงสีเขียวสีม่วงก็คือสลับไปสลับมานั้นน่ะเราก็รู้ว่าคนมันปลูกอ่ะแต่ทีนี้ก็บึงหนองบอนนะคนเขาก็ปลูกจริงอะไรครับ แต่ทีนี้มันดูเป็นธรรมชาติมากกว่ามันดูไม่เฟกอ่ะ มันมีเนี่ยต้นไม้ก็คือมีรอบบึงบึง3 กิโลอ่ะก็คือลงมาวิ่งดูวิ่ง2 รอบ3 รอบก็9 กิโลแล้วครับ แล้วก็มันมีสนามฟุตซอลบรรยากาศมันดีนะครับ แล้วก็มันเงียบมันมีลาน ไอ้ที่เครื่องเล่นเนี่ย แถบหนึ่งก็มีสนามก็มีฟิตเนสเล็กๆเขาก็จะอยู่ ฟิตเนสเล็กๆนะก็คือที่เล่นฟรีนะเขาจะอยู่บนศาลาเลยแต่มันจะมีฟิตเนสที่เป็นสมาชิกให้เสียเงินด้วยถ้าผมจำไม่ผิดนะมันอยู่กันในห้องเลยครับ อันนี้ก็คือเทคนิคครับก็คือมันยังไม่ครบ3 นาทีครับก็คือคลิปไอ้ฝึกท้องกับบาร์แกนกลางอ่ะคือมันประมาณ2 นาทีครึ่งขาดอีก30 วิครับผมก็เอาคลิปวิดีโอที่ว่ามันใกล้ใกล้เคียงกันนะเอามาใส่ให้มันเต็มเพราะว่ามันจะได้เป็นคลิปวิดีโอใน stream ครับ3 นาทีครับ มันก็ต้องมีเทคนิคการตัดต่อบางคนเราถ้าไปซื่อๆตรงๆ ก็ไม่ได้ครับมันก็ต้องเหลี่ยมแต่เราไม่ได้ไปโกงใครครับเราเหลี่ยมแบบก็คือ Facebook เขาก็รู้